ทู้ปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมารดน้ำน้องกระบองเพชรกัน น้องกระบองเพชร รดน้ำน้องกระบองเพชรในวันที่ฝนตก จะเอาน้องกระบองเพชรจุ่มลงไปในน้ำแบบนี้ ติดตามรับชมทู้ปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ